ว่าอดอลลี่น่ะ
พี่โต้งตัวเหม็นหมดเลย มัน
หอมดีว่ะ
ลดได้ปะ ไม่ได้หรอกมัน
มันดูไม่น่า เราก็ถ่ายจากมุมนู้นเข้ามาเนี่ย เราวิ่งตั้ง2 วันทำไมเราไม่เจอวะ โอ้นี่มันขุดบ่อลึกอีกแล้วเว้ย
ของธุรกิจที่ดิน นะครับเขาก็มาซื้อที่แล้วก็ขุดแร่ไปขายแล้วก็มารับ
เป็นของใครคะ
ของศูนย์กำจัดของเสียไทย
ของใครนะ
ศูนย์กำจัดของเสียไทย นะ
อ๋อ นี่เป็นพื้นที่กี่ไร่คะตรงนี้
ตรงนี้มันทั้งหมดมัน70 ไร่แต่ตรงนี้รู้สึกประมาณ30 ไร่
อืม
เพราะมันยังมีข้างในอีก
เหรอนี่มันนานยังคะตรงนี้
นานแล้วครับนี่มันมาเรื่อยๆ มันเปลี่ยนเป็น2เจ้าของมาแล้วมาตั้งแต่49มาตั้งแต่ที่เดิมมันเป็นหลุมอย่างเนี้ย
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็ฝังกลบมาเรื่อยๆโดยฝังนี่เขาก็ปูผ้าให้เรา
อืมอันนี้คือเขามาจัดการแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เขามาป้องกันกลิ่นป้องกันอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ เขาก็มาป้องกันกลิ่นอะไรให้เรามั่งแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้มันมีการคลุมผ้าอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีหรอกคือว่า คลุมผ้าแบบเนี้ยพอมีปัญหาที่เราก็สั่งคลุมผ้าไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน
อืม
เพราะ คือว่าเจ้าของเขาก็ยังพอพูดรู้เรื่องอะนะ
อืม
คือว่า เราบอกเฮ้ยไม่ได้เหม็น ก็ต้องหยุดไม่เอา
อืม
ต้องทำให้ดี
ส่วนใหญ่ขยะที่เขามาทิ้งตรงนี้เป็นขยะอะไรคะเนี่ย
มาจากดับเบิลเอ
อืม
นิคม
กระดาษกระดาษ
กระดาษครับกลุ่มดับเบิลเอมาทิ้งที่นี่
อืม อืม
ก็เหม็นเวลาเหม็นก็เหม็นอย่างเนี้ย
ชาวบ้านตรงโซนไหนจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้อะคะ
หมู่12หมู่14หมู่9หมู่8
อืม
3หมู่บ้าน
จากน้ำหรือว่าจากกลิ่นเป็นส่วนใหญ่
ส่วนมากจะเป็นกลิ่น
อืม
เพราะน้ำเราคิดคาดว่ายังไม่ถึงเพราะเขาปูผ้า
อืม
ก้นบ่อเนี่ยเขาปูผ้าแบบเนี้ยผ้า SPC
อืม อืม
เขาปูแต่นี่เราก็ ว่ามันสูงเกินไปไม่ให้เขาใส่แล้ว
ไม่ให้สูงเกินไปแล้วอืม
เราให้เขาพอแล้ว พอมันสูงเนี่ยมันจะเดือดร้อนพวกสวนมะม่วงอะไรพวกนี้เขาเดือดร้อน
อื
เราก็นะเพราะเดิมที่มันลึกกว่านี้
อืม
ครับ
ออกไปนี่ปั๊บเป็นถนนแล้วไปทางโน้น แต่คลองตรงโน้นที่เราถนนผ่านมาคลองแห้ง
ไอ้ตรงเนี้ยผักตบชวาอะไรเงี้ยต่างๆก็ตายแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่ามันน่าจะมีสารพิษจากบ่อ6นำมาสู่บ่อ5แล้วพอรถมาแล้วมะละกอเขาก็เสียหายอย่างเงี้ยค่ะมะละกอมันก็หงิกงอเนาะปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยที่ร้องเรียนไปเนี่ยถูกฟ้องว่าทำให้
อืม อืม
มาขโมยใช้น้ำจากบ่อเขา
แต่บอกชาวบ้านว่าตรงเนี้ยสะอาดแล้ว
สะอาดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยพี่คนที่ปลูกมะละกอบ่อนี้ปนเปื้อนสารพิษอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็ชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยไงเขาก็มาเก็บดินไปตรวจแล้วก็บอกว่ามันไม่มีสารพิษอะไรฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เกิดจากบ่อนี้
ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ศึกษาข้อมูลกันต่อ
อันนี้อยู่ระหว่างวิเคราะห์ น้ำ หรือว่ายังไม่เกิดยังไม่มาเก็บอะไร
ในถ้าเผื่อว่าเป็นฝ่ายของกรมโรงงานฝ่ายเจ้าที่รัฐเองเนี่ยเขาก็ เก็บตัวอย่างไปแล้วแล้วก็คิดว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเนาะแต่ในมุม
อืม กรมโรงงานใช่ไหมคะ
ใช่กรมโรงงานแต่ในมุมนักวิชาการเราเนี่ยเรา อาจจะต้องการ double check อะค่ะ
อืม
คือเราคิดว่าเราอาจจะต้องมาเก็บตัวอย่างที่เป็นตะกอนใต้
อืม
บ่อนี้
อืม
ว่ามันจะมีการปนเปื้อนอะไรอีกหรือไม่ค่ะ เราต้องไปเอาตะกอนใต้น้ำ
อืม
ฉะนั้นมันต้องมีอุปกรณ์พิเศษที่ลงไปต้องมีคนดำลงไปเอาตะกอนอย่างคือถ้าเผื่อเอาตักเฉพาะน้ำข้างบนไปมันก็ไม่เจออะไรอะค่ะ เพราะว่าไอ้ปกติแล้วถ้าเผื่อว่ามันเจอตัวโลหะหนักบางตัวมันหนักกว่าน้ำมันก็จะลงไปอยู่ข้างใต้ไงคะมันก็จะไปสะสมอยู่ข้างใต้มันก็จะไม่ได้อยู่ในผิวดินผิวน้ำอะไรไม่ได้อยู่ในผิวน้ำฉะนั้นเราตักน้ำไปแรกๆมันก็ไม่ค่อยได้อะไร
อืม อืม
ก็เปิดให้มาแต่ทีเนี้ยอย่างที่ต่ายรู้บางทีแกงงมากอ่ะนึกออกปะ แต่ว่าบอกว่า60เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยของสถาบันวิจัยสังคม7โครงการ
เพราะพื้นที่เดิมมันเป็นโล่งหมดเลยแล้วดินที่เข้ามาคาดว่าประมาณ600รถ ได้ดูแล้วมันสีแบบ ไม่เหมือนน้ำเดิมๆอ่ะ แล้วมันจะดีได้ยังไงอ่ะซึ่งตามที่ตกลงที่จังหวัดว่าก่อนที่จะดูดไปที่บ่อที่5เนี่ย ต้องเอา3หน่วยงานมาเก็บแล้วไปพิสูจน์พร้อมกัน ก็ไม่เห็นทำ ไอชาญเลย
กูข้ามไร่คุณยุพินอ่ะเขาว่าไม่
ของไอชาญหรือของใคร
มันเป็นบ่อของบ่อดีเก้าอ่ะที่ไอ้ชาญขุดอ่ะตรงนั้นอ่ะก็มีมาทิ้งเรายังไม่ได้ไปดูเลย
หนูหน้าขาวนู่นน่ะเลยอ๋อ
หน้าเขา
ไอ้ก็ของเฮดดี
ได้แต่นะไว้ผิดแล้วเต็มแล้วนะคะขยะเต็มแล้วแล้วก็ผิดแล้วใช่ไหมคะแล้วใช้เวลาอีก10 ปี20 ปีแล้วบริษัทก็ไม่ได้รับหน้าที่ไม่รับผิดชอบเพราะว่าไม่บริษัทบอกว่าไม่รู้เรื่องแล้วหรือว่าบริษัทผิดแล้วก็ได้อนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นว่า ขึ้น 50% หน้าที่ 50% ของรัฐภาคเอกชน 50% ของรัฐ ตอนนี้ผสมกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย 100% ภาคเอกชนไม่ได้แล้ว นะคะเข้าใจไหมคะว่าที่ทิ้งขยะ บ่อทิ้งขยะเนี่ยปัจจุบันนี้เอกชนจัดการเองไม่ได้แล้ว
เขาหินซ้อนแล้ว
ที่นั่น